คำถามต่อมา อันนี้จะคนละหมวดมากเลยนะฮะ พอดีพี่น้องเขาฝากคำถามมาด้วย เรื่องกุรบันควายอาจารย์ กุรบันควาย
ครับทำไมอ่ะ
ทำกุรบันควายได้ไหม
ทำกุรบานควายได้ไหม
เออ
มีคนถามเหรอเนี่ย
มี
เหรอ
จริงฮะ
บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ คือใน ถ้าพูดในตัวบทเนี่ย พูดในตัวบทนะ
อืม
การทำกุรบานด้วยกับ วัวเนี่ยไม่มีนะ เพราะในยุคสมัยของท่านนบีเนี่ย
มีอูฐไม่มี
มีวัวไหม มีอูฐ
อืม
นะ นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่นักวิชาการพูดถึงในเรื่องของเงื่อนไขของการทำกุรบานคือบาฮีมะตุลอัลอาม ที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอาน
อือฮึ
นะ บาฮีมะตุลอัลอามคำว่าบาฮีมะตุลอัลอามหรือปศุสัตว์
อืม
คำว่าปศุสัตว์เนี่ยก็คือสัตว์ที่มนุษย์เลี้ยงเพื่อที่จะใช้งานและนำมาเป็นอาหารนะครับ
อืม
เขาก็เลยมีการพูดถึงอย่างเช่น อัลกอนัม คำว่ากอนัมเนี่ยคือศัพท์คำว่ากอนัม มันเป็นเรียกว่าเป็นคำศัพท์ที่ บ่งถึง ในในในทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า วงวานของสิ่งต่างๆเหล่านั้น
อืม
อย่างเช่นคำว่ากอนัมเนี่ยไม่ได้แปลว่าแพะอย่างเดียวนะทั้งแพะทั้งแกะทั้งกิบัช
กิบัชนี่อยู่ในหมวดของ
อยู่ในหมวดเดียวกันหมดเลย
อืม
นะครับแล้วเขาใช้คำว่าบากอร หรือที่เราเรียกบากอรอบากอรอเนี่ยแหละ
อือหือ
คำว่าบากอรเนี่ยนะครับก็คือสัตว์ที่อยู่ในวงตระกูลของวัว
วัว
เพราะนั้น อะไรบ้างล่ะ ควายก็อยู่ในวงตระกูลของของวัว
กระทิง
ไม่ต้องเป็นสัตว์สัตว์สัตว์เลี้ยงสัตว์บ้าน
อ๋อจะป่าไม่ได้อ๋อโอเค
สัตว์ป่าไม่ได้ อ่า อ่าเพราะนั้นก็วัว
จะกินกระทิงแล้ว
จะเล่นกระทิงเนี่ย แต่ถ้าสมมติสมมุตินะ
เออ
วัวกระทิงเนี่ยมาผสมพันธุ์กับ วัวบ้าน
อ่า
แล้วมีลูกออกมา ได้ไหม
วัวกระทิงผสมพันธุ์
กับวัวบ้าน
กับวัวบ้าน
เออ
มีลูกออกมา
ก็เป็นคือวัวกับกระทิงเนี่ยมันก็อยู่ในวงถามว่าวงเดียววงเดียวกันแหละเพียงแต่ว่าถามว่าทำไมกระทิงไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เป็นสัตว์เลี้ยง
หมด หมดเดียวกัน อืม ลูกผสม อืม
เป็นสัตว์ป่า
อืม
นะแต่เมื่อมันมีการผสมพันธุ์แล้วออกมา ลูกของมันก็สามารถจะทำกุรบานได้ถ้าเราเอามาเลี้ยง
เราได้ อ
ไม่ได้เป็นสัตว์ป่า
ื ม
เข้าใจนะเพราะนั้นวัวกับควายเนี่ยมันก็อยู่ในวงตระกูลเดียวกันแหละในทางวิทยาศาสตร์อะ
อืม อืม
อูฐ ถามว่าอูฐเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยมีทั้งอูฐขนสั้นอูฐขนยาว
ขนยาวอูฐสองโหนกหนึ่งโหนกเกี่ยวไหม
เออ มันเรียกอูฐหมดเลยไหม
อูฐ
ทำได้หมดเลย
อืม
ก็คือเขาพูดถึงคำว่าวงตระกูลของสัตว์เหล่านั้น
อืมฮึ
นะครับเพราะนั้นเราอย่ามา
อืม
โอ้ยจะทำกุรบานทำกับ เอ่อต้องทำกับวัวควายไม่ได้ ไปเปิดตำรานักวิชาการตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงถึงปัจจุบันผมยังไม่เคยเจอเลยนะ
อืมอืม อืม
ว่าห้ามทำกุรบานด้วยกับควาย
อืมบางพื้นที่เขามีแต่ควายไงอะไรอย่างเงี้ย
บางพื้นที่เขามีแต่ควาย
ใช่ไหม บางประเทศอะ
อ่าอย่างบ้านเราเนี่ย ไม่กล้าควายลำบากเหมือนกันนะควายแพงนะสมัยนี้นะ
อ่าหายากอ่าใช่
อ่า
อืม
นะแต่ว่าถ้าใครจะทำเอาควายมาทำกุรบานไม่มีปัญหา
โห อร่อยไหมอาจารย์เนื้อควาย
ไม่เคยกิน
นุ่มเหมือนกันนะ
เหรอ
เอาอร่อยเหมือนกันนะ
เหรอ
แต่มันจะสีดำๆหน่อย
บางคนบอกว่าแล้วแล้วควายป่าล่ะควายป่าได้ไหม
ป่าไงไม่ได้
อ่าเห็นไหมเนี่ยมุสตาฟารู้แล้ว
เมื่อกี้กระทิงแล้วเมื่อกี้
อ่ากระทิงทิ้งแล้ว วัวป่า
วัวป่าวัวป่าไม่ได้
ไม่ได้เพราะอะไรเพราะคำว่าบาฮีมาตุนันอามจะต้องเป็นสัตว์
อ่า ปปศุสัตว์ที่เลี้ยง
ที่ถูกเลี้ยง
อืม แพะแกะกีบัชอะไรพวกนี้
อ่าประมาณนี้
เนื้อกีบัชก็โอเคเคยทานไหมอาจารย์จะอยู่นู้น
นะ ไม่เคยหรือไม่รู้ว่าทานไปก็
ไม่เคยเหมือนกัน ไม่รู้คือเขาเอามาเสิร์ฟก็กินไป
คิดว่า เอามาอะไรก็เอามากินหมดนะ นะเราแต่
อ่าทำดีละ
เพราะนั้นประเด็นพวกนี้เนี่ยอย่า
อืม
ผมผมเห็นว่าไม่ควรจะนำมาพูดทำให้เกิดความสับสนในในสังคมนะ
อืมอืม
คือถ้าท่านจะไม่ทำก็ท่านก็ ไม่ต้องทำอ่ะ
อ่านะบางทีอยากอยากทำกุรบานควายด้วยกับอยากกินนะนะ อืม
อยากกินควาย
อ่ะทำดีละ
ครับอัลลอฮฺตะอาลา